ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับผม ถ่ายหลายครั้งแล้วพอดีโทรศัพท์ เริ่มจะรวนๆกันครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุง แล้วก็เพื่อนพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผมมาดูฟอร์มให้ชมกันครับผมชมเราจะทำฟอร์มให้สวยเราต้องเริ่มจาก ไม้ขนาดเล็ก จากต้นตอใช่ไหมจากต้นตอพูดผิด เดี๋ยวค่อยพูดกัน ก็มาดูยมสามตัวนี้บ้างนะครับผมเผื่อ ถูกใจนะ ตัวนี้จะเป็น โซนในสีแดงนะ จะออกสีแดงนะ แต่ว่าไม่แดงมาก อันนี้จะเป็นสวนชั้น7นะ อันนี้กิ่งอวบสวยๆนะ อันนี้อะไรเนี่ย ขาวๆเลย มาได้ไง อีกต้นหนึ่งครับผม อันนี้จะเป็นเหลืองนะเหลืองเขาเรียกว่ามังกรทองนะเป็นเหลืองมังกรทอง ยังไม่บานนะยังไม่บานไม่โดนแดดพอดีเอาไว้ในร่มเลยไม่บานให้เหลืองมังกรทอง ต้น ดูล่ำๆนะ ดูเก่าๆดูสวยๆอันนี้กับ ไม้อยู่ในกระถาง10 นิ้วนะ ต้นโตนะ อันนี้ก็อยู่ในกระถาง 6 นิ้วต้นนี้นะต้นเล็กต้นนี้มีสองสีนะแล้วสีนี้ผมไม่รู้อะไรนะไม่รู้ว่าเป็นอะไร ผมเสียบสองกิ่งทิ้งเอาไว้เนี่ย ตรงนี้แล้วตรงนี้จะอีกกิ่งข้างบนเนี่ย อันนี้จะเขาเรียกว่า ราชวดีนะ เป็นเหลืองราชาวดี กับเหลืองตัวนี้จะเหลืองคนละแบบกันนะ อันนี้เป็นเหลืองมังกรทอง ก็สามต้นนี้ครับผมสามต้นนะเผื่อสนใจไม้โตสมบูรณ์นะสามต้นนี้320 บาทนะ สามต้นนี้320 บาทเผื่อสนใจนะไม่เป็นไรนะเอามาให้ดู ก็อันนี้ต้นเดิมนะ ว่าจะยกไปโดนแดดก็ไม่ได้ยกไป อันนี้อยูนะดูสวยๆเห็นไหมดูสวยนะ เวลากล้องโฟกัสแล้วมีอีกต้นหนึ่งมาเพิ่มเติมให้ดูก็อันนี้จะเป็นจี้เพชรนะจี้เพชร ก็จะสวยงาม ในคนละแบบนะคนละแบบ อันนี้จะเป็นลาเวีย ลาเวียจะดูหวานนะดูหวานลาเวีย เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสให้ไหม โอ้ช่างเถอะนะมาดูแค่นี้แหละนะ โอ้ยเหยียบหางจะบาว เหยียบหางจะบาวเหยียบหางจะบาว พ่อไม่เรียกลูกพ่อไม่เรียก การถ่ายทำชมการที่เราจะทำชมอันนี้คือ อันนี้เป็น เรียกว่าหัตรีดอกเก่านะ อันนี้ดอกไม่โดนแดดไม่รู้จะบานได้ไหม โผล่มาดอกสองดอก อันนี้เป็นไม้ที่สร้างฟอร์มนะ อันนี้ผมเสียบกิ่งคู่เอาไว้นะ แล้วก็อันนี้คือการโน้มกิ่งให้ได้ฟอร์มที่สวย อันนี้ฟอร์มสวยมากนะตัวนี้บอกตรงว่าฟอร์มสวย เพิ่งเปลี่ยนดินบานนะ ยังไม่คงที่ต้องรอให้รากเดินแล้วไม้ตัวนี้จะกลับมาสวย บิงเลย ตัวนี้นะครับผมสนใจจองได้นะครับผม280 บาทนะ อันนี้280 บาทเอง ไม่แพงนะราคานี้280 บาทไม่แพงเลยนะ ผมไปราคาถูกอยู่แล้ว การจะสร้างงานให้ได้สวยนะครับผมหนึ่งเลยนะต่อนะสำคัญมาก หาต่อที่มีลีลาหน่อย เอามาเสียบงาน เราจะได้งานที่สวย อันนี้ก็จะดูลีลาที่สวย ผิวสวยมากตัวนี้เหลืองเหลืองอ๋อเลย ก็มาขึ้นงาน อันนี้จริงก็ลืมผมไม่ทิ้งเอาไว้บ้างนะบางครั้งก็ทิ้งตัวนี้ทิ้งหมด ตัวนี้ทิ้งหมดตัวนี้ก็เหลือไว้บ้างตัวนี้ก็แตกมาสองตาเองก็ช่างเถอะ ตัวนี้ก็เอาไว้กิ่งหนึ่งกิ่งตัวเดิมก็สวยนะไม่ใช่ไม่สวยนะหรือว่าเราเอารอไว้โตแล้วก็เราเอาสีเพิ่มมาเสียบมันก็เสียบกิ่งเพิ่มเป็นแฟนซี ก็ได้เช่นกันนะครับผม อันนี้ก็เริ่มจากตัวให้สวยนะก็มี คุณป้าท่านใจดีนะครับผมเดี๋ยวส่งให้พวกนี้ด้วยนะครับผมคุณป้าอยากก็ลองมาเสียบนะตอแบบนี้นะแต่ว่าไม่ใช่ตอลีลาแบบนี้นะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างตอนะครับผม ก็เป็นตอแบบนี้นะ ใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นนะใหญ่ๆอ้วนเนี่ย5 ตอ 190 บาทนะครับผม5 ตอ 110 บาท เดี๋ยวส่งให้คุณป้าพรุ่งนี้ครับผมคุณป้าเดี๋ยวไปลองเสียบนะครับผมรับไปแล้วเสียบง่ายไหมแบบนี้คือผมตากแห้งเรียบร้อยแล้วรอเสียบอย่างเดียวเอาไปเสียบแล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงเอาไปแล้วไม่ต้องห่วงติดแน่นอนถ้าไม่ติดเดี๋ยวจะพาติวเข้มจนติดนะครับผม ก็ ชุดนี้นะครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณพี่ชายที่แสนใจดีด้วยนะครับผมขอบคุณ6ต้นที่พี่ รับจองไว้นะขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่สุดเลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกจังหวัดเลยขอบคุณไปทางภาคใต้ภาค ตะวันออกนะครับผมแล้วก็ภาคกลางทางกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางภาคเหนือทุกๆจังหวัดและทางภาค กลางด้วยภาคกลางทุกจังหวัดด้วยทางภาคอีสานบ้านตัวเองด้วยขอบคุณทุกที่ทุกจังหวัดครับผมช่วงนี้ชวนเชียวผมบอกว่างามนะเพราะว่า ฝนมานะอาจจะต้นดูเล็กหน่อยบางต้นน่าจะโดนฝนแล้วก็ไม้จะอึมเลยสวยเลยครับผมอันนี้ก็เดี๋ยว ถ้าชอบตัวนี้นะเดี๋ยวกิ่งมาแล้วก็จะได้เสียบคือไม้เวลาเสียบผมก็จำไม่ได้นะว่าผมเสียบอะไรบ้างพอออกดอกผมถึงจะรู้ผมไม่ได้ทำบันทึกนะคุณพี่ <laughs> เดี๋ยวคุณพี่ก็จะแซวมาว่าโอ้ย พี่สาวกับพี่ชายดูอยู่นะให้กำลังใจบอกว่าเสียบต้องทำป้ายติดบ้างไม่ค่อยมีเวลาจริงๆคุณพี่เนาะขอโทษด้วยไม่มีเวลาจริง แล้วก็ไม้บางครั้งก็ไม้แบบนี้เป็นไม้ที่เก่าๆที่เคยทำทิ้งเอาไว้แล้วก็บางต้นก็เหลือต้นเดียวจริงๆก็ต้องรอกิ่งจะได้มาทำงานต่อเนี่ยตอนนี้ก็เหลือต้นเดียวแท้จริงๆแล้วต้นตัวเดียวจริงแล้วตัวนี้ก็น่าจะเหลือต้นเดียวเหมือนกันต้องเอาไว้ทำพันธุ์แล้วก็ทำงานต่อไปด้วยครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่ให้แรงใจ ขอบคุณที่เชียร์ให้แรงใจขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้า คุณน้าคุณอาคุณลุงคุณพี่ทุกท่านด้วยขอบคุณทุกท่าน ก็ก่อนจบแล้วครับผมมาย้ำอีกทีนะอันนี้3ต้น4สีนะต้นนี้จะเล็กกว่าเพื่อนนะเล็กกว่าเพื่อน320 บาท อันนี้จะเป็นเหลือง อันนี้จะเป็นราชาวดีอันนี้จะเป็นเหลืองมังกรทองนะตัวนี้จะออกสีส่วนสีแดงนะจะเป็นสวนชั้น7นะตัวนี้กิ่งนี้ไม่รู้อะไรไม่รู้320เผื่อชอบนะมาโตๆนะโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ